สวัสดีครับ จะเจอกับพี่ชาติรังสิตแฟนเพจเนาะ เที่ยงของวันอังคารเนาะ ที่ 19 มีนา 2567 อีกประมาณสัก ก็ได้อีกวันนี้ก็ 19 เนาะ นับไปอีกก็อีกประมาณสักเกือบเกือบเดือนเนาะ 20 วันนะครับ ถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่ก็ อ่ะ ก็หลายๆท่านทำงานมาทำงานเนาะ ต่างถิ่นนะ มาทำงานกรุงเทพ ปริมณฑล ชลบุรี ระยอง หรือทำงาน เขาเรียกว่าต่างบ้านต่างเมืองก็ กลับเดินทางไปเนาะ กลับบ้านเทศกาลนะ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงเทศกาล ที่จะมาถึงแล้วทุกท่านนะ สู้งานกันต่อไปครับ อ่ะ เมนูอะไรวันนี้ เมนูพี่ชาตินะครับ มีเมนูอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้เนาะ มาคอยดูว่ามีอะไรบ้าง ท่านจะได้พบกับ รายการ อาหารนะครับ ในช่องพี่ชาติรังสิตนะครับ แฟนเพจนะครับ นะ ประกอบไปด้วยวันนี้ นี่เลยครับ พี่น้อง ได้สดๆร้อนๆมา ย่างมาแบบร้อนๆเลยนะ ถ้าคนอีสานรู้ดีนี่ครับ นี่คืออะไรครับ มีใครรู้บ้างนี่คืออะไร นี่คือส้มหมูแล้วผ่านการย่างสุกเรียบร้อยแล้วครับ ส้มหมูนะครับนะ ส้มหมูปุ๊บก็จะมีกรรมวิธีนะครับ ส้มหมูต้องกินกับอะไรครับ บอกได้เลย เพื่อนๆน่าจะรู้เนาะ ถ้าเกี่ยวกับส้มหมูเนื้อย่างไอ้ซอยจุอะไรต้องกินอะไร <laughs> นี่ครับ กินกับพริก หรือชาวบ้านเขาเรียกว่า ลูกกระโดดหรือ ลูกโดด <laughs> กับ ก็ต้องกินกับอะไรอ่ะ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว 5 บาท แต่มูลค่าข้าวเหนียวก็ กินความอิ่มนะ วัดกันที่ความอิ่มก็คือ 3 บาท <laughs> มา เว้าหลายพี่น้อง เว้าหลายเดี๋ยวลมสิเข้าท้อง อ่ะ แกะเลยเนี่ย เนี่ย โอ้ย มันคือไอ้ขนมต้มเนี่ยเนาะ ไอ้เนี่ย ข้าวต้ม ข้าวต้มเนาะ ข้าวต้ม ห่อข้าวต้มนะ เธอ นี่ครับ โอ้ มันคือร้อยอ่องลองแท้วะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่า นะ เนี่ย นะ อันนี้เอาของคาวมาให้ดูก่อนเนาะ นี่ของคาว ของคาว ส้มหมูก่อน นี่ห่อที่สองของเรา เธอ เกะสุดๆร้อนๆเลยครับ นี่เลย เนี่ย บัวลงไป นะ สุดยอดครับ แล้วก็มีเนื้อตอกด้วยนะ เนี่ย นะ ตบท้าย จริงตบท้ายนะ พี่ชาติก็จะมี เขาเรียกว่า ของหวานด้วยนะตบท้าย อ่ะ ค่อยว่ากันเนาะอ่ะ สุว่าหลายยายห้างครับ อ่ะจวดกันเลยพี่น้อง จวดกันจวดกัน นะ คำแรกเลยพี่น้อง เนี่ย อ่ะ คำแรกแหกหมานครับเนี่ย อ่ะ จวดปัญญัง กัดเข้าไปคำแรกก็ว้า มันก็แซ่บตัวเนี่ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย นะ กัดพริกเข้าไปนี่โบ๊ะโอ้โห กินนอนบนรถคือเก่านะครับนะ ช่องนี้กินนอนบนรถครับ แม่ สิ้นแห่ง ต้องขออภัยถ้าใครไม่กินเนื้อนะ พี่ชาติชอบกินเนื้อครับเนี่ยเนื้อย่าง เนื้อย่าง หมูย่างนะ ส้มหมู มาเรามาสู่ส้มหมูต่อ ครับ ครับพี่น้องเอ้ย จุดจวดครับ คำใหญ่แล้วครับเนี่ย ยอด <laughs> เผ็ดร้อนแรง เผ็ดร้อนแรง สลับกับเนื้อบ้าง เนื้อติดมันนะ มันจะเพิ่มความฉ่ำ มันมีเนื้อติดมันอยู่ เวลาเคี้ยวมันก็จะมีน้ำมันออกมา โอ้ คือใหญ่แล้วลูกนี้ <laughs> ได้ สุดยอดอ่ะ กินแบบธรรมดาบ้านๆ เลยนะครับ ส้มหมูส้มเนื้อ เนื้อย่าง อ่ะ ประมาณนี้ครับ